นี่มันอะไรกันยังไงแน่ อย่าเข้ามานะ
เขาไปพบกลิ่นพิษนี้จากไหน มีพิษนะ
ถ้าไม่อยากตายก็ จิบ เฮ้ย อ้าว
ท่านราชครูไหวไหมเนี่ย ทิ้งมีดทำไมแล้ว มาสิ จะสังหารข้าไม่ใช่หรือไง เร็วเข้า ชีวิตข้าอยู่ในกำมือเจ้าแล้ว เอาสิแทงเข้าไปเลย
นางบ้าไปแล้วนะ
แปลกจริง หลังจากข้าจูบเจ้า ข้าพูดความจริงในใจไม่หยุด ถ้ารู้แต่แรกข้าจะทำอย่างกับว่าเจ้าซะเลยนะ จะได้รู้ว่ามีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวนะ นางบอกว่า จูบข้าก็จะพูดความจริงในใจ
เพียงแค่เจ้าฆ่าข้า ข้าจะสามารถกลับไปได้ ถ้าแค่จูบไม่พอนะข้ายอมพลีกาย คล้ายกับว่านับตั้งแต่เจอกันครั้งแรก นางมักบอกให้ข้าฆ่านางให้ตาย เพื่อที่นางจะสามารถกลับไปได้
กลับไป กลับไปที่ไหน เท่าที่รู้ ข้าเหวินเย่เหลียงเกิดและโตที่เมืองหลวงแทบไม่ได้ออกไปไหนเลย แล้วสถานที่ที่นางอยากกลับไปนักหนามันคือที่ไหน ดูเหมือนสถานะผู้หญิงคนนี้จะไม่ธรรมดาอย่างที่เห็น เห็นทีต้องตรวจสอบให้ละเอียดหน่อยแล้ว เสียงรถม้านะ เสียงของคนที่จักรพรรดินีส่งมารับข้าเหรอ รีบออกเดินทางโดยเร็วที่สุดจะเสียเวลาไม่ได้ เย่ฉง เดิมทีการเดินทางนี้ควรพาเย่ฉงไปด้วย เขามีทักษะด้านศิลปะการต่อสู้มาก ดังนั้นข้าจึงสามารถสบายใจได้ แต่ตอนนี้
หนาวจัง ใส่เสื้อผ้าก่อนดีกว่า แล้วค่อยเจรจากับเขาเรื่องสังหารฉัน
องค์หญิง
หากท่านอยาก
ให้ข้าสังหารท่านมาก ก็เดินทางไปกับข้า
อะไรกันครับเนี่ย ฉันกลายเป็นองครักษ์ของจุนเยี่ยนฟางเลยเหรอ สมองหมู overload พี่เต้า นี่มันไม่ใช่ฉากที่ฉันควรเดินนี่ โฮสใจเย็นนะเนื่องจากการแสดงที่โดดเด่นของโฮสได้ช่วยเฉินเหยียนฟางแก้ปัญหาที่ยากลำบากได้ โฮสจะได้รับรางวัลพิเศษ จากสิ่งที่กล่าวมาข้างต้น ในการหนีตามตัวตัวเอกชายและใช้เวลากัน2 ต่อ 2ระบบบ้าบอเปลี่ยนบทได้ตลอดเวลาจริงๆ
ไม่คิดว่าข้าจะพานางมาด้วยจริงๆ
ฉันจะไปถามข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบั๊กข้างต้นโฮสอดทนไว้ก่อน ฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ วับพี่เต้าบายนะ จริงสิ
เจ้ายังไม่บอกเลยว่าจะพา
ข้าไปไหน เวียโจ อะไรนะ เวียโจ นั่นโครงเรื่องหลักไม่ใช่เหรอ